ค่ะมาดูวิธีเย็บอีกวิธีหนึ่งนะคะ วิธีนี้ มันจะค่อนข้างเนียนกว่าวิธีแรก เพราะว่าจะไม่เห็นเส้นของการเย็บติดนะคะ แต่จะเหมือนเป็นลายถักติดกันไปเลย ก็วิธีทำนะคะเสริม ก็เริ่มด้วยการเหมือนเดิมค่ะ จับงานประกบกัน แล้วก็เราจะแทงเข็มไปในหลักที่มัน ตรงกับไหมตรงนี้นะคะ ด้วยการอันนี้จะจากเมื่อกี้แทง จากด้านในออกมาข้างนอกใช่ไหมคะ อันนี้เปลี่ยนเป็นแทงแนวขวาง แล้วก็กลับมาที่ชิ้นงานนะคะ กลับมาที่ชิ้นงานแล้วก็แทงไปด้านขวางเหมือนกัน ค่ะ แล้วก็ กลับไปที่ช่องเดิมไหม ก็แทง ไปด้านขวาง มาที่ชิ้นล่าง แล้วก็เย็บไปจน ครบรอบนะคะ ใหญ่ แทงไปด้านข้าง มันจะเป็น ลักษณะคล้ายๆกับเป็นลายถักไปเลยนะคะ ก็เลยจะดูเนียนกว่าวิธีแรก ค่ะ ก็เลือกทำตามที่ถนัดนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันค่ะ โครเชต์ใครๆก็ทำได้ ขอบคุณค่ะ